สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเราจะมาเล่นฟลอเรนติโน rank Supreme 50 ดาวนะครับ ดูกันว่า กูจะตก Supreme ไหมไอ้เหี้ย ไอ้คุย แม่งระบบเกมเป็นเหี้ยอะไรมากกว่าไอ้สัตว์แม่งกด offlane เป็นเลนหลักนะเว้ยเอาขอบคุณครับโอ้โหแม่งมีคนแรกเลนนั่นด้วยไอ้เหี้ยกูรักเลยจุ๊บจุ๊บ เนี่ยเราพิมพ์บอกกูให้ก่อนนะ ขอบคุณค่ะ นี่คือตัวเราทีมข้ามโอเคไปต่อเลย โอเคครับเริ่มเกมมานะครับกระโดดไปเลยครับไม่ต้องสนใจเหี้ยอะไรเลยครับกระโดดไปเลย เหมือนเราจะเจอกับยีน่าด้วยครับแต่ว่าฟอร์เรนแก้ทางยีน่าแล้วแต่เราจะตัดไปตอนเคลียร์ creep เสร็จเลยแล้วกันว่าป่าตรงฟ้าเราจะมีประเด็นครับผมเลยรีบวิ่งไปครับเพื่อจะ last kill เพื่อนนะครับแต่สุดท้ายกู last ไม่ได้เออไป last เพื่อนไม่ได้ผมเลยมาชนกับยีน่าแทนเลยนะครับยีน่าได้หนีผมไปในป้อมเลยครับผมเลยแบบเราตั้งหลักก่อนนะเคลียร์ creep จนกว่าจะเลเวล4จากเลเวล4แล้วผมก็ห้าวเป้งๆครับเข้าไป ulti ใส่ยีน่าเลยครับไอ้เหี้ยแม่งกูแม่งห้าวจริงเลยว่ะแล้วกู flick ดอกเข้าไปครับไอ้เหี้ยไม่โดนไอ้ควยกูถอยเลยไอ้เหี้ย ได้ผม skill หมดเขาเลยพุ่งมาหาผมครับแต่ทุกคนคิดว่าผมจะตายใช่ไหมเนี่ยผมคิดไว้หมดแล้วเนี่ย skill หนึ่งผมได้อีกหนึ่งวิ cooldown เสร็จมาดูกัน โดนกูสวนไปดิไอ้ควายจังหวะนี้ครับผมได้ประชุมกับนาคอสว่าผมจะไปเวทแดงทีมข้ามกันนะครับแล้วผมเดินมาเจอลิงสแมนนะครับผมได้ปาดอกไปไม่โดนเลย ulti ตามยีน่าลงมาเติมนะครับตอนนี้มันกลายเป็น fight 2-2เลยนะครับตอนนี้ ผมปาดอกใส่ยีน่าไปครับและตัวแม่งหายไปเลยเฮียแล้วผมก็เจอมาแล้วครับผมเลยลำต่อครับปาดอกโดนยีน่าแต่แม่งไม่ตายเฮียจังหวะนี้ผมเจอโจทย์เก่าครับแล้ววันนี้ผมปาดอกอัดหัวไปเฮียแล้วลำต่อเลยครับตอนนี้เร็วยาวผม flick ดอกไปโอ้โหท่าเท่แล้วก็ตายคาป้อมไปดีควายส่วนจังหวะนี้วิญญาณปลาไหลเข้าสิงผมครับผมเลยพังอสังหาริมทรัพย์ที่นูข้ามจนแตกเลยนะครับจังหวะนี้ลิงสมัยมาครับผมเลยสอนเชิงฟอร์เรนไปครับ แล้วเลนล่าตอนนี้ก็เริ่มมีประเด็นนะครับไอ้เฮียกิลเดอร์จะพังอสังหาริมทรัพย์กูคืนนะครับผมเลยรีบ warp ไปหากิลเดอร์เลยครับตอนนี้หลังจากที่ผม warp ลงมาผม ulti เข้าหัวมันไปครับผมลำต่อเลยครับจังหวะนี้ ผมจะลำพลาดนะครับแต่ว่า flick ผมลงมาผมเลย flick ไปแล้วปาดอกนะครับ แล้วก็ชิ่งคีไปครับแล้วก็ โดนแม่ง stun ไอ้เหี้ย ยาวๆเลยไอ้สัตว์ แต่ไม่เป็นไรครับผมได้ฆ่ามันได้ครับ ได้ดีเป็นเหี้ยอะไรไม่รู้ผมชิ่งไปหายีน่าครับแล้วผมก็กลับบอเลยครับ แล้วเหมือนเลนบอลจะมีประเด็นนะครับนาคอสโดนยีน่าฆ่าตายครับโอ้โหผมแค้นมากเลยครับผมเลยรีบวิ่งไปครับผมมาเจอกิลเดอร์ครับไอ้เหี้ย ulti แม่งกูไปไหนไม่ได้เย็ดแม่ แล้วจังหวะนี้ผมแค้นนะผมแค้นเลยผมแค้นไม่ไหวเลยนะผมแบบผมเลยชิ่งคีไปแล้วเข้าบ่อลูอี้ครับไอ้เหี้ย ช็อตเมื่อกี้ผมบอกเลยถ้าเกิดผมไม่ได้บอกนี่ผมตายแล้วเนี่ย ต่อมา fight สุดท้ายนะผมได้โชว์ตึงครับทุกคนใช้ skill หมดแล้วผมเลย flicker ไป ulti ยัดแม่งเลยครับผมลำต่อเลยครับ2ตัวหน้าตายครับต่อมาเป็น mage ครับโอ้โหตัวนี้ผมแค้นหนักเลยครับ ผมแบบลำต่อแล้วผมพุ่งเข้าไปปาดอกอัดหัวตายครับและกูแอคเลยไงไอ้เหี้ยจังหวะนี้ผมกด warp อัดหน้าโอ้โหเหลือชิบหายเลยยัดแม่จังหวะต่อมาผมเห็นนาเขากำลังตีป้อมอยู่ครับผมเลยรีบวิ่งไปครับแทงป้อมให้เพื่อนแล้วจบบ้านอย่างสวยงามเลยครับโอ้โห เป็นชัยชนะที่สวยงามมากเลยครับจบไปแล้วครับคลิปนี้จบ